ำการลงมือทำอย่างมีวินัยและใส่ให้สุดอ่ะพี่เชื่อว่าอะไรก็ทำได้ ไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่เราพยายามมากพอแล้วมันไม่สำเร็จคุณ
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาดูสถานการณ์ของคริปโตนะครับ ยังคง sideway ด้านข้างนะครับ อยู่ที่ สามล้านสี่เก้าหมื่นนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นนะครับ ราคายังคงย่อๆตัวก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ทำไมถึงเราบอกว่าจะต้องพุ่งขึ้นไปก็ไปอ้างอิงนะครับ ดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ก็ยังคงบวกนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเรายังคงยืนยันในทิศทางของราคาของตัว BTC ยังคงจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นมันจะต้องรอจังหวะและโอกาส อาจจะต้องรอให้เปลี่ยนเดือนใหม่นะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ ซึ่งก็เป็นเดือนที่มีทั้งร้ายและดีนะครับ ทีนี้เราจะไปดูว่าเอ๊ะแล้วลักษณะของเหรียญต่างๆนี่นะครับ เราดูจากตัวที่เป็นตัว BTC ตัวหลักนี่นะครับ เราดูจากตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับ มันจะบอกอะไรเราบ้างครับ มันจะบอกอะไรเราบ้างหนึ่งนะครับ สิ่งที่ต้องดูก็คือเขาจะต้องมีตัว อาร์ เอส ไอ นี้อยู่ประมาณเส้นเส้น ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ อยู่บนเส้น ห้าสิบ ขึ้นไปสอง เส้น เอ็ม เอ ซี ดี จะต้องอยู่บนเส้น zero นะครับ นี่คือนี่คือ zero นะครับ จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ คือราคาเขาจะต้องอยู่บนเส้น zero เท่านั้นนะครับ นี่คือ สอง จุดที่ดูแล้วจังหวะราคาจะเป็นจังหวะพุ่งขึ้นไปนะครับ นะครับแล้วถ้าเราทำไมเราไม่ดูเส้นอื่นๆกันบ้างล่ะ มันก็ดูง่ายเกินไปนะก็จะดูเส้นเทรดเป็นดูแนวเทรดตรงนี้ ดูเทรดตรงนี้ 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 มันมีหลายเส้นเทรดเกินไป ซึ่งดูหลายเส้นเทรด ถ้าเกิดขั้นเข้าใจก็จะเข้าใจว่าจังหวะมันจะพุ่งขึ้น แต่แต่ถ้าเกิดเราไปดูอย่างนั้นมันจะเยอะแยะ อันนี้ก็คือว่าแนะนำว่าท่านควรที่จะดูเป็น step แบบหรือเป็น check check sheet check sheet ที่หนึ่งเส้น อาร์ เอส ไอ อยู่เหนือเส้น ห้าสิบ หรือยัง ถ้าใช่ติ๊กถูก เส้น เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้น zero หรือยัง ติ๊กถูก แล้วเส้นแล้วก็แท่งเทียนที่เป็น เอ็ม เอ ซี ดี Oscillator เป็นสีขาวซึ่งอยู่บนเส้น zero หรือยัง ถ้าใช่ติ๊กถูก นี่คือต่างหากที่มันจะเป็นจังหวะที่มันจะทำให้ราคาของตัว BTC นี้พุ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับ ใน สองสาม สัญญาณนี้ก็จะบอกว่าราคากำลังพุ่งขึ้นไป แล้วทีนี้นะครับ เราอยากจะรู้ว่าเหรียญไหนๆเหรียญตัวใดที่มันจะพุ่งขึ้นตาม เราก็ต้องไปเช็คตามนี้นะครับ เช็คก็คือว่าตัวดู อาร์ เอส ไอ ขึ้นหรือยัง ตัว เอ็ม เอ ซี ดี และ เอ็ม เอ ซี ดี Oscillator ขึ้นหรือยังนะครับ ถ้าทั้งทั้งหมดนี้ท่านต้องรู้ว่าอะไรเรียกว่าอะไรนะครับ อย่างเช่นตัว เอ็ม เอ ซี ดี Oscillator นี่คือมีสีสองสีก็คือสีแดงกับสีขาว สีขาวคือบวก สีแดงคือลบนะครับ สีขาวคือบวก สีแดงคือลบ ถ้าบวกนั่นคือสิ่งดีได้ตังค์ ส่วนสีแดงคือไม่ได้ตังค์นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ยืนอยู่บนเส้น ห้าสิบ คือดี ห้าสิบ ขึ้นไปคือดี เป็นจังหวะขาขึ้นทำให้แท่งเทียนสีเขียวจะลากยาวตัวเองขึ้นไปครับ นี่คือความหมายที่ลุง Channel ลุงคริปโตกำลังพยายามอธิบายให้ท่านฟังว่าถ้าเป็นสิ่งเหล่านี้มันกำลังบอกว่ามันกำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ตัวนี้เสร็จเราก็ต้องไปไล่ดูทีละตัวนะครับ ถ้าถ้าเรามีตัวอ่า list list อยู่แล้วนะครับ เรามี list อ่าอย่างเช่นว่าเรามี list ของ เราเรามีชื่อแล้วก็มีจังหวะของแต่ละตัว เพราะนั้นเราก็ต้องลองไล่แต่ละตัวดูนะครับว่าจังหวะแต่ละตัวนั้นเป็นอย่างไรนะครับ อย่างอย่างตัวนี้นะครับเมื่อวานกำลังพุ่งขึ้นไปนะครับ เมื่อวานเขากำลังพุ่งขึ้นไปนะครับ อาร์ เอส ไอ กำลังพุ่งขึ้นไปชน ห้าสิบ ปรากฏว่ามันย่อกลับมา แล้วก็จริงๆจังหวะมันกำลังจะขึ้นไปนะครับ ของตัวอ่าตัวลูน่านะครับ เห็นไหมครับว่ามันกำลังพุ่งขึ้นไปยืนอยู่เหนือเส้น zero เป็นอ่าเป็น oscillator สีขาว เป็นจังหวะกำลังจะบอกว่ากำลังจะพุ่งขึ้นไป แต่ปรากฏว่าเขาชี้ลงมานะครับสำหรับตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหน้าตาแบบนี้เราอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ เราต้องไปตัดสินใจจาก time frame สั้นๆนะครับ time frame สี่สิบห้า นาทีเอ้ยสี่ชั่วโมงดูนะครับ ถ้าเขาพุ่งขึ้นเมื่อไหร่ เราค่อยตัดสินใจซื้อ แต่ปรากฏว่าเขายังชี้ลงนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็ยังชี้ลง เพราะฉะนั้นอันนี้เรายังเราเรายังเล่นไม่ได้นะครับ เราแค่ซื้อแล้วก็ถัวเฉลี่ยราคาไว้แค่นั้นเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถามว่าตอนนี้เราจะเล่นได้หรือยังยังนะครับสำหรับตัวลูน่านะครับ ผ่านไปนะครับ เราจะมาดูแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่าสัญญาณมันใช่หรือยังนะครับ ตัวนี้นะครับสัญญาณกำลังจะใช่นะครับ ก็ถ้าเกิดให้ความให้ค่าของมันก็คืออยู่ประมาณเก้าส่วนสิบนะครับ เต็มสิบเราให้เก้าเพราะอะไรครับทำไมถึงต้องให้เก้าครับ เพราะนี่นะครับตัวนี้กำลังอยู่บนเส้น zero แต่ตัวที่ชี้ลงก็คือตัว อาร์ เอส ไอ มันยังไม่พุ่งขึ้นไป แต่ว่าถ้าเกิด อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นอ่าแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นให้สิบเต็มสิบราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ จะเป็นสัญญาณของการพุ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้คือมาเล่าอีกครั้งให้ท่านนักลงทุนได้ฟังว่าถ้าราคามันจะพุ่งขึ้นในเรื่องของกราฟเนี่ยเราจะต้องดูอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือดู time frame day นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านจะเล่นใน time frame สั้นๆอย่างอีกสมมติว่าท่านจะ เล่นใน time frame ชั่วโมงหนึ่งข้างหน้าเนี่ย ท่านจะเล่นชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งทำกำไรได้นะครับ เหมือนกับการเล่น forex การเล่นอะไรพวกนี้เนี่ยเล่นเล่นคู่เงินนะครับ ถ้าเล่นคู่เงินถ้าคู่เงินพุ่งขึ้นไป สามสี่ จุดนี้ท่านก็ได้ตังค์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแปลง คือเราจะดัดแปลงไปเล่นสั้นๆเนี่ยท่านก็แค่ไปดูจังหวะสั้นๆแล้วกันนะครับ อันนี้คือเราดูภาพใหญ่โดยรวมนะครับ ดูเป็น time frame day คือเล่าให้ท่านฟังก่อน เดี๋ยวท่านจะไม่เข้าใจนะครับ ไปตัวถัดมานะครับ IOST ก็ยังยังไม่ใช่นะครับ ยังไม่ใช่นะครับ IOST เพราะว่าอะไรครับ ตัว แม้ว่าตัวนี้มันสูงก็ตาม แต่ว่ามันมันพุ่งลงเรียบร้อยนะครับ มันชี้ลงสลับ อาร์ เอส ไอ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคง ยืนอยู่เหนือเส้น zero ก็จริง แต่ว่าราคามันชี้ลง เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคามันยังไม่ใช่นะครับ แล้วก็ดูจากแนวโน้มการเคลื่อนที่ของตัว ที่มันเป็นเป็นมันเคยขึ้นมาแล้วนะครับ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็ยังไม่ใช่นะครับ คือ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า ไอ้ที่เส้นๆเนี่ย เราเคยลากมันมาแล้วนะครับ เราลากมาจากตรงนี้นะครับเราลากมาจาก เราลากมาจากตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราลากมาจากตรงนี้ แล้วก็เอามันมาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อจะดูจังหวะที่ว่ามันจะพุ่งพุ่งพุ่งขึ้นไปนะมันใกล้หรือยังนะครับ ก็ยังห่างชั้น เพราะฉะนั้น ก็ปล่อยมันไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบนะครับ แล้วก็ จังหวะของมันยังไม่ใช่นะครับ เพราะว่าการเคลื่อนที่ของ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส ไอ ของ เอ็ม เอ ซี ดี ยังยังไม่เข้าระบบนะครับ ปล่อยมันไปนะครับ เราก็ไล่ๆไปอย่างนี้ดูไปดูเรื่อยๆนะครับ มีตัวไหนบ้างนะครับ ตัวนี้จังหวะเป็นยังไงบ้างนะครับ มันจังหวะมันใช่หรือยังนะครับ ดูชัดๆไปไล่ดูชัดๆก็ยังไม่ใช่นะครับ ตัว ไอ คิว อะไรพวกนี้นะครับ นี่แหละครับ เราก็ไล่ไปเรื่อยดูไปเรื่อยๆนะครับท่านนักลงทุนครับ จังหวะตรงนี้มันใช่หรือยังขึ้นไปพร้อมกันหรือยัง ชี้ขึ้นหรือยัง ถ้ามันยังไม่ใช่เราก็ยังไม่ใช่นะครับ เราค่อยค่อยๆดูไปเรื่อยนะครับ จากการตัดสินใจตรงนี้นะครับ ท่านก็จะ ในที่สุดท่านก็จะเห็นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ อาร์ เอส อาร์ นะครับ ตรงนี้นะครับจังหวะของเขากำลังชี้ขึ้นไปนะครับสลับตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ ยืนอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ นะครับ นี่คือเส้น ห้าสิบ นะครับ แล้วราคา เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ยังคงเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเขาเป็นสีขาวเมื่อไหร่ราคาจะพุ่งขึ้นไป เพราะนั้น ตัวนี้รอตัวเดียวก็คือ อ่าเป็นให้คะแนนก็จะประมาณสัก แปด ทับสิบนะครับ เพราะว่าตัว เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่ชี้ขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เลยได้คะแนนประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเราเข้าช้อนตอนนี้ราคามันก็กำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ตัวนี้สามารถเล่นได้ ท่านเก็งกำไรเล่นหน้าได้เล่นล่วงหน้าได้ เพราะว่าราคากำลังจะพุ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับ คือคือเราต้องมาพพิจารณาทีละตัวทีละตัวนะครับท่านนักลงทุนครับ ก็ให้คะแนนเอาไว้ว่ากำลังขึ้นไป ให้คะแนนไว้มีสิบคะแนนเราก็ให้สักแปดคะแนน ราคาพร้อมจะพุ่ง ถ้าถ้าเราเป็นนักลงทุนที่ดี เราก็อาจจะลงทุนล่วงหน้าไปก่อน ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็รอจังหวะให้มันขึ้นไป สิบทับสิบ สิบทับสิบ ก็คือราคาที่ อาร์ เอส ไอ ก็ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ก็ชี้ขึ้น ราคาก็พุ่งขึ้นไป มันก็จะ ผสมผสานกันอย่างนี้นะครับ หวังว่าท่านนักลงทุน ฟังแล้วจะเข้าใจนะครับ ไปไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ เรามีเรามีอ่า มี list มีมี list หลาย ๆ ตัวไว้แล้ว เราก็ไปไล่ดูตัวนี้น่าสนใจนะครับ ตัวนี้ สิบ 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 เต็ม สิบ นะครับ เห็นเห็นเพราะอะไรครับ ราคาขึ้นไปของตัว ZEN นะครับ ตัว ZEN นะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้น แล้ว เอ็ม เอ ซี ดี Oscillator เป็นสีขาวนะครับ แล้วราคาก็กำลังพุ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้น คลิปนี้เราอาจจะกาวนะครับ ก็กาวตัว ZEN นะครับ ZEN นะครับ ครับก็จะกาวตัวนี้นะครับ เพราะนั้นเราก็มาพบในที่สุดเราก็มาพบตัว ZEN ราคามันกำลังพุ่งขึ้นไป แล้วตัวนี้จะทำกำไรอย่างไรครับ ตัวนี้เขาจะทำกำไรได้ด้วยการนะครับ กำไรของเขาก็คือนะครับ จากตรงนี้ก็คือเราจะมองว่าราคาเริ่มต้นของเขานั้นอยู่ที่นะครับ ราคาเริ่มต้นของเขา ราคาสตาร์ทที่ ศูนย์จุดสองสองห้าหก นะครับ ศูนย์จุด สองห้าหก แล้วราคาที่เขาจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านอันใกล้ที่สุดก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือราคา สองจุด สองจุดหกศูนย์ นะครับ ถึง ถึง ศูนย์จุดสองหกศูนย์ คือยกตัวอย่างใกล้ๆเพราะมันจะได้กำไรสั้นๆนะครับ แล้วมันเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ที่จะได้กำไรสั้นๆ ยังไงซะมันใกล้ที่สุดคือจาก สองจุดห้า ขึ้นไป สองจุดหก ก็คือถือว่ามันทำกำไร อันนี้คือระยะสั้นๆ ระยะใกล้ๆ แต่ถ้าเกิดเราจะดูว่ามันจะไปไกลแค่ไหนนะครับ เราย่อลงมานะครับ แล้วเราก็ลากฟิโบนัชชีนะครับ เพื่อจะดูว่าจริงๆแล้วมันจะไปที่เท่าไหร่นะครับฟิโบนัชชีนะครับ ลากไปสูงสุดนะครับ แล้วก็ลากมาตรงกลางล่าสุดนะครับ ก็จะบอกได้ว่านะครับ ราคานะครับ ก็จะไปที่ เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ศูนย์จุด สองห้า ราคาจะไปแนวต้านสูงสุดที่ราคา ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ก็คือ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ ศูนย์จุดสองแปด นี่แหละครับคือจังหวะที่เรา เห็นว่าเป็นเช่นนั้นนะครับ ถ้ามันเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับเราชี้ขึ้นทั้งหมดทุกตัวนะครับ ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็จะพุ่งขึ้นไปตามจังหวะของตัวนี้นะครับ ทำกำไรสูงสุดนะครับจาก ศูนย์จุดสองห้า ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ สามจุดหก ไอ้ สองจุดหกหนึ่งแปด นะครับ เพราะนั้น กล่าวให้ท่านเห็นทำทำให้ท่านดูวิธีการว่า เราจะเล่นยังไงจากตัวนี้นะครับ เราหา หา ความประจวบเหมาะหรือหาจุดต้านทานของมันนะครับอันนี้ก็คือแนวรับคือ ศูนย์จุดสองสองห้า ส่วนแนวต้านก็คือ ศูนย์จุดสองแปด แนวต้านก็คือ จุดที่จะทำกำไรสูงสุดนะครับ จุดที่เหมาะที่จะทำกำไรก็คือ ศูนย์จุดสองแปด เพราะนั้น ตัวนี้กำไรสั้นๆสำหรับตัวเซน เซนทรีนะครับ ตัวเซนทรีนะครับ ก็เล่าให้ท่านฟังเช่นนี้เพราะนั้นหวังว่าท่านจะเข้าใจและดูออกนะครับว่า สิ่งที่ลุงใช้เครื่องมือที่ลุงใช้เนี่ยใช้ Fibonacci ใช้ อ่าใช้ อาร์ เอส ไอ ใช้ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย มันมันนำมาซึ่งการบอกว่าราคาเริ่มต้น เท่าไหร่แล้วก็ราคาแนวต้านสูงสุดของมันคือเท่าไหร่ เห็นไหมครับลุงใช้อยู่แค่เครื่องมืออันดับแรกคือ อาร์ เอส ไอ อันดับสองคือ เอ็ม เอ ซี ดี อันดับสามคือ Fibo ใช้ Fibonacci Expansion นะครับ ตีราคาออกมานะครับ จบไหมครับนี่คือ สรุปแนวโน้มเช่นนี้นะครับเราก็ อย่าลืมนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเรามีศีลนะครับ มีศีลนะครับ มีศีล การให้ทานนะครับการทำทานแล้วก็การภาวนานะครับ ทำไมลุงถึงต้องพูดสิ่งเหล่านี้ทำไมถึงต้องย้ำเหล่านี้ เพราะนี่มันเป็นจุดเริ่มต้นของทั้ง ทำดีได้ดี มันจะเป็นสิ่งที่ ทำให้ บุญเก่าๆหรือบุญปัจจุบันของเราเพิ่มมากขึ้นไปนะครับ สามสิ่งนี้ถ้าเกิดท่านลองไปพิจารณาแล้วก็ลองไปคิดคำนวณแล้วก็ ลองดูมันจะไม่มีเกินพวกนี้นะครับว่าเราจะต้องไม่มีการ ศีลขาดหรือหรือไม่ไม่หักศีล เราจะต้องมีการทำทานเพื่อการ เกิด บารมีเกิดศีลเกิดทานเกิดบารมีเกิดปัญญาด้วยการภาวนานะครับเพราะนั้นพวกนี้มันจะเป็นตัว ศูนย์รวมของพลังงาน แล้วก็เป็น สิ่งที่จะทำให้เงินหรือทรัพย์สินนั้นเกิดแต่ท่านนักลงทุน ถ้าเกิดท่านใช้สามสิ่งนี้ในการพิจารณานะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนเอาไว้ด้วยความเคารพ ไว้พบกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับ ว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดู ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติม พอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมา ถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับ กับ บิทคับ นะครับ ลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ คำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source ของ ไลน์ นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้นะครับ ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียด ให้ดูนะครับ ถ้าเราย่อคลิปลงมาแค่นั้นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
Stop loss set ไว้ ไม่กลัวขาดทุนหนัก ได้กำไรแล้วเฮยีดสาวฮอตเที่ยว